แต่ผมอยากให้ดูว่าคุณจะเต้นยั่วในขนาดไหนฉันจะเต้นให้คุณดูนะคะ <S <S 1> <S 1> มันเป็นการผสมผสานระหว่างผู้หญิงที่บริสุทธิ์กับผู้หญิงที่ผ่านผู้ชายมาเยอะ <S <S 1> <S 1> เอาท่าบริสุทธิ์ก่อนนะคะ นี่คือผู้หญิงบริสุทธิ์ผู้หญิงเป็นท่าผู้หญิงที่บริสุทธิ์ต่อไปเป็นผู้หญิงที่นี่คือการเต้นแบบนั้นการเต้นแบบนั้นสื่อถึงผู้หญิงแบบนั้นเชิญครับเชิญครับ ะที่ผมไม่กินเหล้าผมเมาบ้านเอวคุณเลย